กันเหตุ
การลองเขาใส่ได้ผมไม่ได้ว่าดีด้วยใส่ได้ น้องให้เพลงแล้วก็มีการเต้นการหยังประกอบชู้ตัวเองกันมามันก็ใส่ได้ แต่ว่ามาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งผมเบิ่งหลายคลิปนะผมว่าเอ๊ะมันยังเบาหานนะ ต้องใส่จริตต้องขี้ดื้อกว่านี้เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงดื้อ ต้องเคี่ยวกว่านี้ เคี่ยวในภาษาอีสานเนี่ย ก็คือดื้อนั่นแหละ นะคนดื้อคนเคี่ยวนะ บ่แม่นว่า เคี่ยวแบบนั้นนะ บ่แม่นหำเคี่ยว บ่แม่นหีเคี่ยว
ต้องเซ็นเซอร์นะครับคำนี้
แต่เคี่ยวนี่คือจริตจักก้าน ความดื้อ ลูกเล่นแท็กติก นะ อ่าเวลาอัดเพลงนี่นักร้องร้องบ่คือเนี่ยเพลงแบบเนี้ย ในห้องอัดพวกคู่เพลงโปรดิวเซอร์เขาบอกโอ๊ย ร้องให้เคี้ยวก็นี่นะ ร้องให้ดื้อก็นี่นะ นี่
อืม ก็คือสรุปว่า อาจารย์ชอบเคียว นะ อาจารย์อึ่งชอบเคียว แต่มันมีประเด็นบางอย่างเข้ามานะคะ แม่เชื่อว่าเขาต้องเป็นทีมงานเดียวกันกับ ไอ้ปิงควาย เพราะว่าแม่ได้ข้อมูลมา รอฟังข่าวอยู่นะครับ ขอให้ทำให้ถูกต้องก็พอ แล้วทุกอย่างจะดีเองว่าสัตว์ นั่นหมายความว่า รอให้อาจารย์คนนี้หรือเปล่า มาวิพากษ์วิจารณ์อีหลา อันนี้แม่แม่สงสัยนะเว้ย นี่นี่มันคือโพสต์ของไอ้ปิงควายเมื่อห้าวันที่แล้ว รอฟังอยู่นะครับ อืม หรือเปล่า อ่า นะคะ แม่ก็ ขอต่ออีกสักคลิป อยากจะถามอาจารย์เหมือนกัน คันคนมันบ่เคี้ยวอ่ะอาจารย์สิเฮ็ดบังคับให้เขาเคี้ยวได้จังไหนครับ อ่าเขาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เขาบ่เคี้ยวอ่ะสิบังคับให้เขาเคี้ยวติ มันต้องเคี้ยวจังซั่นเจ้าก็ไปเบิ่งคนที่เขาเคี้ยวก็จบแล้วข่อยบ่เข้าใจเจ้าคือมากล้าว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่ะ ฮะอาจารย์อึง อ่า เจ้าบ่ได้เครียดให้ เอฟ ซี เจ้าสิเครียดให้ เอฟ ซี บ่ได้ <laughs> เพราะเจ้าเว้าบ่ถูก คนเรา รักคนไหนก็เชียร์คนนั้น นะเจ้ามักอีดากดำเจ้าก็ย่องมันไปเลยบ่มีไผว่าค่ะ เอ๊ะแต่ข่อยรู้สึกสงสัยว่า อย่าบอกนะเบื้องหลังการมาของอีดากดำอาจารย์อึงอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เปิดหน้ามาเลยค่ะถ้าใครอยู่เบื้องหลังอีดากดำ อืม หรือว่าค่อยๆเปิดหน้ามาแอบอยู่เป็นแอบอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า อ่า แอบอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ถ้าไม่แอบก็ ก็ดีนะ แต่ถ้าแอบก็เปิดหน้ามาจะได้รู้เลยว่า โอ้คนนี้เชียร์คนนี้คนนี้คนนี้ชอบแบบนี้ อ่าแต่จะพูดให้ฟังนะคะ ลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ยการมาของเขา เราจดจำความเรียบร้อย ถ้าเด็กคนหนึ่งเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา แล้วทำให้อาจารย์รู้สึกว่ามันไม่ผ่าน หนูก็ไม่รู้ว่า อาจารย์เอาตรรกะอะไร มาวัดกับคนที่เขาบ่มักเด้า ถ้าอาจารย์ไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่เด้าเก่งแล้วอยู่ไม่เด้าแบบเนี้ยเอออันนั้นอาจารย์ทำถูกต้องเพราะมันเคยเด้าแต่เสือกไม่เด้า แต่อันนี้คนเขาไม่ได้ชอบเด้า อาจารย์กลับมาตำหนิเขาทั้งที่ประวัติเขาไม่ได้ชอบเด้านะคะ เขาไม่ได้ชอบเด้าค่ะ น้องไม่ใช่ศิลปินเด้าค่ะ เออ ส่วนคุณลำไยไม่ต้องพูดถึงเขาเป็น professional อยู่แล้วอาจารย์พูดถูก คุณลำไยไม่มีใครล้มเขาได้ค่ะนาทีนี้ก็ยังยืนหนึ่งคือลำไยไหทองคำ อันนี้คือสุดยอด คุณลำไยร้องทุกเพลง เพราะทุกเพลง นี่คือไลฟ์สไตล์หรือตัวตนของเขา ถ้าคุณลำไยมายืนคุณลำไยมายืนซื่อๆกับบ่ผ่านเพราะว่าคุณลำไยไลฟ์สไตล์เขาเกิดจากการเด้า อุ๋งอิ๋งมันไม่ได้เกิดจากการเด้าแล้วมันผิดอะไร ทำไมมาใช้คำว่าผ่านไม่ผ่าน แล้วบอสเขาก็บอกแล้วว่าอีหลาเต้นพอดีเด้อลูก เอฟ ซี ก็ไม่ชอบเด้าค่ะ ถ้าชอบเด้าเราก็ไปดูหมอลำซิ่ง เอฟ ซี ที่มาดูสาวน้อยบ่ได้มักเด้าได้ค่ะ โอเคคนอื่นเด้าก็เด้าไปแต่คำว่าอุ๋งอิ๋งเราไม่ได้อยากดูอุ๋งอิ๋งเด้าจ้ะ อ่าเราดูคนอื่นได้ดูคุณป๋อมแปมดูคุณ เบียร์ดูเอ่อ ทุกคนได้หมด เราดูได้หมด แต่ถ้าอุ๋งอิ๋งอ่ะเราชอบให้น้อง เต้นดุกดิกดุกดิกก็น่ารักแล้ว อืม นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เนาะแต่อาจารย์อึ่งทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เองไงทัวร์ก็เลยไปลง อ่า แม่ทำคลิปอยู่ค่ะ รอแป๊บหนึ่งลูกอีกสิบนาที นะคะ ถ้าอาจารย์เป็นคนที่ อาจารย์อึ่งเป็นคนน่ารัก อาจารย์อึ่งต้องพูดว่า เออ คนที่ร้องเพลงเรียบร้อย แต่สามารถนำเสนอเพลงเกี่ยวกับเด้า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 ได้อย่างทรงพลังและสง่างาม สะกดคนเป็นหมื่นเป็นแสน และมันเป็นภาพที่น่ารัก อ่า นี่คืออาจารย์เป็นคนที่ไม่มีอคติกับเด็ก แต่อาจารย์กลับมาตำหนิเด็กหาว่าเด็กไม่เด้าหนูไม่เคยพบเคยเห็นค่ะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นผู้ใดมาตำหนิว่า อ่า ทำไมคือบ่เคี้ยวคือบ่เด้า เขามีแต่ว่า โอ้ยลูก พ่อแม่สอนมาตั้งแต่อ่อนแต่ออดเพิ่นก็ว่าอย่าเคี้ยวเด้อลูกเด้อ อ่า อยู่ให้เรียบร้อย รักนวลสงวนตัว พ่อแม่สอนจังซี่เด้อค่ะ พ่อแม่ไม่ได้สอนให้เคี้ยวค่ะ อุ๋งอิ๋งก็เหมือนกันแม่เขาไม่ได้สอนให้เคี้ยว เขาก็เลยเคี้ยวไม่เป็น เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่อุ๋งอิ๋งจะร้องแบบไหน เอฟ ซี เขาพอใจหมด เพราะน้องไม่ได้เกิดจากการเด้าไงคะ อ่า พ่อแม่ก็ไม่ได้สอนให้เด้าด้วย อ่า อาจารย์ชอบแบบไหน อาจารย์ก็ไปชื่นชมคนที่เด้า จะมาตำหนิคนไม่เด้าไม่ได้ ถ้าเขาเด้าแล้วเขาไม่เด้า อาจารย์ก็ติได้ค่ะ หนูก็เห็นด้วยนะ ถ้าคนนี้อุ้ยเด้าเก่ง ทำไมมันไม่เด้าวะ เออ อันนี้ก็ถูกต้องว่ะ แต่นี่อาจารย์มาตำหนิคนที่เขาไม่ ไม่มีประวัติ ในตั้งแต่เขามาอยู่วงสาวน้อย อีหลาบ่เด้าค่ะ แต่อยู่วงอื่นไม่รู้ แต่วงสาวน้อยน้องไม่ได้ชอบเด้านะคะ เราเอาสาวน้อยเป็นหลัก วินาทีแรกที่อุ๋งอิ๋งยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงาเนี่ย คือเสียงเขามาแบบหมอลำ อ่า เสียงสว่างไสว เสียงมันเพราะเสียงมันทรงพลังนะคะ เขาไม่ได้มาแบบ โอ้ย มาฮอดแล้วก็เด้าเลย เออ จังสั้นน่ะ ได้ อาจารย์วิพากษ์วิจารณ์ได้เลย หนูเห็นด้วยกับอาจารย์อึ่ง ถ้าน้องมาแล้วเด้า โอ้ เด้าตั้งแต่วันแรก หลังๆนี่หยุดเด้าแบบนี้ไม่ได้ เราเคยเด้าเราต้องเด้า แต่เขาไม่ได้เด้าทีนี้นะ คือน้องไม่ได้เกิดจากภาพลักษณ์ที่เด้าไง และถ้ามองดูถ้าเป็นคนอีสานบ้านเฮานะคะ พ่อแม่นี่จะสอนเลย พ่อแม่หนูก็สอนค่ะ มึงอย่าเคี่ยวหลาย ปู่ย่าตายายเนี่ย อย่าเคี่ยวหลาย ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว ถ้าเราเคี่ยวแล้วมันดูเป็นผู้หญิงไม่มีราคา คุณค่าผู้หญิงอยู่ที่การวางตัว อืม ขั้นเดาหน้าเดาหลังเดาเอะเดาเอ็นแบบเนี้ย อันนี้แม่ต้องขออนุญาตคุณลำไยหลายๆท่านนะคะ ที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ อันนั้นคือมันเป็นการทำงาน คุณลำไยพ่อแม่เขาก็ไม่ได้สอนให้เด้าหรอก แต่มันเป็นไลฟ์สไตล์การทำงานของคุณลำไยเขา นั่นคือตัวเขาเหมาะที่จะเป็นศิลปินฝ่ายเด้า อีหลาเป็นฝ่ายเรียบร้อยบัดนี้ อืม เนี่ย ถ้าอาจารย์อื่นรู้จักแยกแยะสักนิด มันก็ไม่เกิดดราม่านะคะ เนาะ พ่อแม่บ่ได้สอนให้เคี่ยว บ่ได้สอนให้เด้าค่ะ พ่อแม่บอกว่าให้รักนวลสงวนตัวเคลียร์นะคะ อาจารย์